มันก็ประมาณสัก3 ทุ่มแล้วล่ะครับ3 ทุ่ม4 ทุ่ม ผมก็พอชายฉกรรจ์ขับรถผ่านไปหาพวกผมไม่เจอ ผมเลยได้ พูดกับเพื่อน คนสุรินทร์ว่า พวกเราต้องแยกกันแล้วหรือว่าแปลเป็นภาษาเขมรนะครับ เองต้องแยกกันเนี่ยเฮ้ย มาดนัง โตโร ที่เคลียร์มาด เธอกาติดมาบอน แยกกันนะครับ ก็จะแยกกันเพื่อนที่คนที่สุรินทร์เขาก็บาดแดงแยกเนี่ยเฮ้ยเนาะ โดยที่บัตรประชาชนอะไร ไม่มีเลยครับบริษัทจัดหางานเขายึดไปหมดไม่มีอะไรติดตัวเลย บัตร ผมก็มีเงินคนละ100 กว่าบาท โอ้ทำไงดีเนาะเลย ว่ารถเมล์ตอนนั้น เพื่อนผมอีกคนหนึ่งทำงานก่อสร้างอยู่แถวสมุทรปราการทำงานก่อสร้างนะครับ ที่สมุทรปราการ นั่นแหละคือจุดเริ่มแรกของผมที่ผมทำงานก่อสร้างไปหาเพื่อนแต่ทีเนี้ย ผมก็ ไม่รู้ว่ารถเมล์สายอะไรไปจากสมุทรสาครไปสมุทรปราการ มีเงินอยู่100 กว่าบาทก็เลยคุยกับเพื่อนว่า เตี้ยวเตี้ยวเองเมาแท็กซี่ตัวร้อย เตี้ยวว่าต่อเมาแท็กซี่ต่อลองเตือนค่าแท็กซี่กี่เมื่อ ก็เลยพากันไปเหมาแท็กซี่ครับ ไปเรียกรถแท็กซี่ โดยที่เมื่อก่อนอ่ะพูดภาษาไทยอ่ะไม่ค่อย แบบนี้ครับพูด แข็งๆก็เลยถามแท็กซี่หาว่าผมเป็นต่างด้าวเป็นกัมพูชา ไม่ให้ขึ้นรถกลัวจะตำรวจจับ ผมก็บอกว่าผมคนไทยผมคนจังหวัดบุรีรัมย์ แท็กซี่ก็ถามว่าถ้าเป็นคนไทยคนจังหวัดบุรีรัมย์ ต้องเอาบัตรประชาชนมาให้ดู ผมก็บอกว่าบัตรประชาชนผมอยู่ที่จัดเขาเอาผมมาสมัครทำงานโรงงาน แต่เขาเอาผมมาลงเรือ แท็กซี่ก็ไม่กล้าครับโบกคันแล้วคันเล่าแท็กซี่ก็ เหมือนกับว่าเรามันหลายมัน 4-5 ทุ่มแล้วด้วย สรุปแล้วคืนนั้นน่ะผมพากับเพื่อนผมนอนที่สมุทรสาคร ตามเพลิงนะครับ คืนหนึ่งเต็มๆเลยครับ แล้วคลิปที่4ก็มาเล่าแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อ กับคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ